ก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Intel Gen 12 นะครับผมก็เทียบกับ Intel Gen 11 ไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับใน segment ของ Core i9 นะครับแต่ว่าถ้าใครติดตามใน channel ของเราอยู่นะครับน่าจะทราบเป็นอย่างดีว่าผมไม่ค่อยชอบ Gen 11 เท่าไหร่ เพราะว่า Gen 11 เนี่ยนอกจากจะมี core ที่หายไปจาก Gen 10 แล้วนะครับประสิทธิภาพในการใช้งานพวก Multi Thread เนี่ยก็แน่นอนนะครับมันก็หายไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคยอมรับว่าค่า IPC หรือ Instruction per Cycle เนี่ยมันดีกว่า Gen 10 จริงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามการใช้งานสมัยนี้เราได้ใช้งาน core กันเต็มรูปแบบทั้งเรื่องการตัดต่อวิดีโอการทำโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัว Intel Gen 11 เนี่ยสู้กับ Gen 10 ไม่ได้นะครับ แต่พอ Gen 12 ออกมาแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าสมมุติว่าปัจจุบันใช้ Gen 10 อยู่ คุ้มค่าหรือยังที่จะอัพเป็น Gen 12 นะครับ วันนี้เรามาเทียบให้ดูจัดๆนะครับ ซึ่งการเทียบตรงนี้เป็นการทดสอบล่าสุดในวันเดียวกันนะครับ ไม่ได้เอาผลทดสอบเก่ามาอ้างอิงนะครับ และทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบบน Windows 11 ด้วย มาดูสเปคในการทดสอบก่อนนะครับ CPU ทั้งคู่เนี่ยจะเป็น Core i9 นะครับ รหัส 12900K กับ 10900K นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็น segment เดียวกันนะครับ แต่ว่าต่างกันที่ Gen นะครับ และพวก Core พวก thread นี่ก็แตกต่างกันตาม Gen ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้ Gen 10 มี thread ที่น้อยกว่าแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับว่า Gen 10 เนี่ย 10 Core 20 thread แล้วก็ Gen 11 เป็น 8 Core 16 thread ในขณะที่ Gen 12 เนี่ยมันเป็น8บวก8แล้วก็ thread ที่ 24 นะครับ ก็เป็นอะไรที่เป็น Core Hybrid อะพูดกันไปตรงๆนะครับ แล้วก็ thread เนี่ยจะเป็น Multi Thread ของ Core แบบ Performance Core เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวของ Gen 10 เนี่ยมันก็ไม่ได้มี Efficient Core แต่อย่างใด เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพโดยรวมจะเป็น Performance Core ทั้งหมด แต่ว่าการจัดการ task ต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวกับตัว Windows ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Windows 11 เป็น Windows ล่าสุดสามารถใช้งานได้ทั้ง 2 ตัวเลย เริ่มกันที่ 3D Mark เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ทดสอบเฉพาะคะแนน CPU นะการ์ดจอเสียบไว้แต่ว่าไม่ได้เอาคะแนนของการ์ดจอมานะครับ อ้างอิงคะแนนพวก CPU ล้วนๆนะครับ อันแรก 2 อันนี้จะเป็น benchmark ของ CPU นะครับ Max Thread ก็คือจำนวน thread ทั้งหมดที่ CPU พวกนี้มีนะครับ ส่วน 16 thread ก็คือทดสอบแค่ 16 thread นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็สามารถดูได้ทั้งคู่นะ ในกรณีที่คุณอยากจะไปเทียบกับตัวอื่นก็ดูตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ Max Thread เนี่ยแตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นนัยยะสำคัญอะไรขนาดนั้นในการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ 16 thread ก็แตกต่างกันอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ประมาณ 20%นะครับตรงนี้ ส่วนของ Fire Strike Physics แล้วก็ Time Spy CPU เนี่ยก็เป็นคะแนน CPU ล้วนๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าประสิทธิภาพเนี่ยแตกต่างกันแบบชัดเจนพอสมควรเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า CPU Gen 12 เนี่ยมีการจัดการ workload ได้ดีกว่าจริงนะครับ และการแบ่งหน้าที่ของภายใน core เขาเนี่ยสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้พลังที่ออกมาเนี่ยเป็นพลังที่เพียวๆ แล้วก็เหมาะสมกับการประมวลผลประเภทนั้นๆ ในขณะที่ไอตัว Gen 10 Gen 11 เนี่ยคือจะงานง่ายงานยากมันก็ต้องไปรอเข้าคิวอยู่ที่ core ประเภทเดียวไง ก็เลยจะทำงานออกมาได้ดีไม่เท่า Gen 12 ที่มีการแยกการทำงานระหว่าง core P และ E แบบชัดเจนนะครับ ต่อมาเป็น benchmark ของ Cinebench นะครับ อันนี้มี R15 R20 R23 เนาะความเก่าก็ตามตัวเลขนะครับ แล้วก็ Cinebench เนี่ยจะเป็น Cinema 4D Benchmark นะครับ เรียกอย่างนั้นก็ได้ ใครที่อยู่สาย Modeling รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ทั้ง Single ทั้ง Multi นะครับ คุณก็เห็นว่าคะแนนเนี่ยแตกต่างกันออกมาอย่างชัดเจนนะครับ ทั้งในเรื่องของ Single เองที่มันแรงกว่าอยู่แล้วเนี่ย พอเจอเป็น Multi เนี่ย มันก็แรงขึ้นอย่างทวีคูณนะครับ และต่อมาเป็น CPU Z Benchmark ของโปรแกรม CPU ID เองนะครับ Single 800 กว่ากับเกือบเกือบ600 นะครับ ก็ต่างกันอยู่นะ แล้วก็ Multi 11,000 กับ 7,500 นะครับ ก็ต่างกันอยู่เช่นกันนะครับ ต่อมาเป็น Geekbench 5 นะครับ Geekbench 5 นี้ก็เป็นการทดสอบ workload ในการใช้งานทั่วๆไปนะครับ แบบมีทุกอย่างอ่ะ อันนี้คุณจะเอาไปเทียบกับแพลตฟอร์มอื่น ARM หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เทียบ Apple M1 ก็ได้ เทียบกับมือถือ Android ก็ได้นะครับ ตราบใดที่มีโปรแกรม Geekbench 5 เนี่ยเขาสรุปออกมาเป็นคะแนนนะครับ ทั้ง Single และ Multi นะครับ ก็สามารถทำคะแนนออกมาได้แตกต่างอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาเป็น SuperPi ฮะ SuperPi ตรงนี้นะครับ ไม่อยากจะให้ดูผลอะไรมาก เพราะว่าถ้าคุณเอา Core 2 Duo มา overclock ให้ค่า Frequency มันใกล้เคียงกันเนี่ย ประสิทธิภาพก็อาจจะออกมาใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ IPC ของ CPU เลยมากมายนะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับค่า clock speed ล้วนๆเลยนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เห็นว่าคะแนนเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนของ WinIR บ้างนะครับ WinIR อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานในโลกความเป็นจริงนะครับ ตรงนี้มีข้อหนึ่งที่น่าสงสัยนะครับ ก็คือซิงเกิลเนี่ยในส่วนของ Gen 10 ทำได้ดีกว่า Gen 11 ด้วยซ้ำอาจจะเป็นเพราะว่าไอตัว WinIR เนี่ยการทำงานของมันมีผลในเรื่องของ cache ด้วยนะครับ จริงอยู่ที่ว่า Gen 12 จำนวน cache L3 เนี่ยรวมๆแล้วมันเยอะกว่านะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าการสื่อสารของ cache ระหว่าง E-core และ P-core เนี่ยมันทำให้ประสิทธิภาพในส่วนของ Single เนี่ยมันไม่100%หรือเปล่า ในอนาคตเมื่อมีการ optimize ต่างๆเนี่ยอาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะอย่าไปสนใจมันนะครับ2,800 กับ 3,000 ไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับ แต่พอ multi แล้วเนี่ยโอเค เราก็ได้เห็นประสิทธิภาพของ Gen 12 กลับมาแรงกว่าอีกครั้งนะครับ เป็นตามสเกลของจำนวน thread ที่ถูกต้องเลยนะครับ และต่อมานะครับเป็น x265 benchmark นะครับ อันนี้เป็น benchmark สำหรับคนที่ทำงานแบบพวกวิดีโอ footage เยอะๆครับ สมัยใหม่นี่เขาถ่ายเป็น x265 ก็ encode decode แบบนี้นะครับ อันนี้ลอง Full HD ได้ 95 กับ 79 แล้วก็ 4K ได้ประมาณ 29 กับ 20 นะครับ ก็อย่างที่เห็นว่าการทำงานตรงนี้ถ้าคุณอัพจาก Gen 10 เป็น Gen 12 ก็จะเห็นผลอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ สุดท้ายแล้วเป็นเรื่องอุณหภูมิและการบริโภคพลังงานนะครับ ห้องเราเนี่ยเปิดแอร์ 25 องศานะครับ แต่อุณหภูมิจริงประมาณ 28 นะครับ ในช่วง idle 29 กับ 30 ไม่แตกต่างกันนะครับ Full load Gen 10 มันร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่พอเป็น Gen 12 เนี่ยช็อกหนักกว่าเดิมนะครับ นี่ล่อไป 89 องศาเซลเซียสกับ 81 เนี่ยมันก็แตกต่างกันแบบ81 ก็ร้อนแล้วนะ พอไปเจอ 89 เนี่ยคือยังไงคุณก็ต้องใช้ชุดน้ำปิดเป็นอย่างน้อยแล้วอะถ้าจะเอา sink ลมมาใช้กับ Gen 12 ตัว Core i9 เนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าที่ผมใช้ในชุดน้ำปิด 2 ตอนเนี่ย มันก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าเป็น sink ลมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะขนาดไหนนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เปิดแอร์ในห้องเย็นมากอะเนาะ สุดท้ายก็เป็นการบริโภคพลังงานนะครับ อันนี้ idle เท่ากันนะครับ Gen 12 กับ Gen 12 ผมเสียบการ์ดจอไว้แต่ว่าไม่ได้โหลดการ์ดจอ โหลดเฉพาะ CPU นะครับ อันนี้ full load เฉพาะ CPU นะ 352 กับ 318 นะครับ ก็ไม่ได้กินไฟต่างกันมากนะครับ เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพที่เพิ่มเติมขึ้นมาถือว่าโอเค ทีนี้คำถามมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ Core Gen 10 อยู่เป็น i9 เนี่ย แล้วควรจะอัปเกรดมาเป็น Gen 12 i9 หรือยังนะครับ อันนี้ผมแนะนำว่าคุณต้องถามตัวเองนะครับ ว่าคุณใช้แล้ว Gen 10 เนี่ยมันทำให้คุณหงุดหงิดหรือเปล่า มี workload ตรงไหนที่แบบใช้แล้วมันกระตุกไม่สามารถตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการคุณได้หรือเปล่านะครับ ถ้ามันยังไม่มีคุณก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องอัปเกรดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้กันอยู่นะครับว่า CPU เองโอเคอาจจะไม่ได้แพงมาก แต่ว่า Mainboard มีตัวท็อปนะครับ แล้วก็ Memory DDR5 เนี่ยคือมันก็เป็นอะไรที่ราคาไม่เบาครับเผลอๆดีไม่ดีแพงกว่า CPU ด้วยซ้ำนะครับ ผมมองว่าถ้าจะเอาเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มความแรงขึ้นมาเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของราคาที่จะต้องซื้อใหม่ยกชุดเนี่ยทั้งเมนบอร์ดทั้งแรม DDR5 เนี่ยผมว่ามันยังไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเป็นอะไรที่ต้องการเทคโนโลยีล่าสุดเนี่ยมันก็แตกต่างกันอย่างชัดเจนจริงๆนะครับ เพียงแค่ถ้าคุณมองคอมเป็นเครื่องหาเงินสักเครื่องหนึ่งเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้แรงถึงขั้นที่จะควรจะทิ้ง Gen 10 ข้ามมาเป็น Gen 12 แต่ถ้าคุณจะประกอบคอมเวลานี้ยังไงคำตอบก็คือ Gen 12 เท่านั้นครับ